สวัสดีค่ะ ทุกท่านค่ะกลับมาพบกับโออีกแล้วค่ะ ในช่อง madamoh channel นั่นเองค่ะ วันนี้โอจะพาทุกท่านมาชมที่ดินสวยๆอีกสักหนึ่งแปลงค่ะหนึ่งแปลงนี้จะมี2โฉนดนะคะ ที่ดินแปลงนั้นก็คือจะอยู่ตรงนี้เลยวันนี้โอนะคะ จะถือโอกาสนั่งพูดข้างหลังรถก่อนเนื่องจากว่าที่ดินแปลงที่โอจะพาไปชมเนี่ยวันนี้อากาศร้อนมาก และโออยากให้ทุกท่านนะคะ เห็นบรรยากาศถนนที่จะเข้าไปดูที่ดินแปลงนี้นะคะ ซึ่งแปลงที่โอบอกเนี่ยจะอยู่ใกล้ๆตรงนี้เลยนี่อยู่แถวนี้นะคะ ตอนนี้เราได้มีการ clearing เอ้ยพูดไม่ได้สิ clearing นะ เราต้องบอกว่าเราได้ตัดต้นไม้ ไว้ให้เรียบร้อย จะพูดว่าอะไรนะ ตัดต้นไม้ เคลียร์ต้นไม้ให้ทุกท่านได้เห็นสภาพจริงแล้ว ที่โอบอกว่าพูด clearing ไม่ได้นะคะ ก่อนหน้านี้โอได้ทำคลิปลงไป แล้วก็มีคนมาต่อว่าว่าการที่โอพูดภาษาอังกฤษเนี่ยไม่ว่าจะเป็นคำว่า clearing หรือว่าจะเป็นคำว่าโอเคนะคะ คนฟังแล้วรู้สึกเหนื่อยมากนะคะ วันนี้นะคะไม่อยากให้หลาย ๆ ท่านฟังแล้วเหนื่อยนะคะ โอก็เลยจะใช้ศัพท์ที่เป็นภาษาไทยล้วนๆเลยแล้วกันนะคะ วันนี้ได้ทำการ เคลียร์หรือว่าตัดต้นไม้ตรงนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วจะเห็นพื้นดินที่เสมอกับถนนนะคะ ว่าลักษณะที่ดินแปลงนี้เป็นแบบไหนนะคะ แปลงนี้นะคะมีเนื้อที่ทั้งหมดเลย 570 ตารางวาหรือ 1 ไร่ 1 งาน 70 ตารางวานั่นเอง ที่ดินแปลงนี้นะคะ ทางเจ้าของนั้นตั้งราคาไว้ 2,950,000 บาท เท่านั้นเองค่ะ ใครที่สนใจนะคะ รีบๆเข้ามาดูเจ้าของใจดีมากเลยค่ะ รวมค่าโอนและภาษีให้ทั้งหมดเลยนะคะ จริงๆแล้วบอกเลยนะคะ ที่ดินแปลงนี้ถูกที่สุดในโครงการนี้เลยค่ะ ที่โอกล้าบอกว่าถูกที่สุดเพราะอะไรรู้ไหมคะ โอเองนั้นได้เช็คทั้งโครงการแล้วที่ติดป้ายประกาศขายอยู่ทุกแปลงนั้นเขาขายราคาสูงกว่านี้มาก และแถมอยู่ด้านในข้างในลึกไปหมดเลยนะคะ แต่แปลงที่เราจะขายเนี่ยจะเป็นแปลงที่ติดถนนคลอง9ตรงนี้นะคะ จากตรงนี้ไปถัดไปแค่แปลงเดียวเอง ซึ่งบอกเลยว่าทำเลดีมากๆ ตรงนี้นะคะ เหมาะที่จะทำเป็นโกดังที่เก็บของหรือว่าจะเป็นสำนักงานออฟฟิศเป็นโรงงานขนาดเล็กก็ได้ หรือจะสร้างบ้านอยู่แบบไม่เปลี่ยวอยากอยู่แบบใกล้ๆชุมชนหรือว่าใกล้ถนน สะดวกสบายในการเดินทางแปลงนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้กับหลาย ๆ ท่านที่ชอบเป็นแนวนี้นะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะจะอยู่ คลอง9ฝั่งตะวันออกนั่นเองค่ะ อยู่ตรงนี้นะคะ ฝั่งนู้นเขาเรียกฝั่งตะวันออก ฝั่งนี้ก็จะเป็นคลองนะคะ นี่เอาให้ชมก่อนนี่เลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นคลองนะคะ แปลงนี้นะคะอยู่ที่ตำบลบึงบาอำเภอหนองเสือ จังหวัดปทุมธานีอีกแล้วค่ะ ที่ดินแปลงนี้นะคะห่างจากถนนรังสิตนครนายกเข้ามา 12 กิโลเมตรเท่านั้นเองค่ะก็จะถึงทางเข้าที่ดินแปลงนี้เลยที่ดินแปลงนี้นะคะจะเข้าทางซอยสยามแลนด์จะมีป้ายเล็กๆอยู่เห็นไหมตรงนี้นี่เดี๋ยวจะพาทุกท่านไปชมใกล้ๆนะคะตรงนี้ขับรถจากถนนรังสิตนครนายกมา 12 กิโลหรือเราจะนับจาก สี่แยกหนองเสือมาประมาณ 2 กิโลก็จะถึงทางเข้าที่ดินแปลงนี้นะคะเวลาที่เราขับรถมาให้ขับรถฝั่งตะวันออกนะคะฝั่งตะวันออกและที่ดินจะอยู่ขวามือและเข้าซอยไปนะคะประมาณ40 เมตรไม่เกินนะคะ30 ถึง 40 เมตรก็จะเจอที่ดินแปลงที่เราจะขายอยู่ซ้ายมือเลยซึ่งตรงนั้นนะคะเราปรับพื้นที่ตัดต้นไม้ให้ดูแบบว่าเป็นพื้นที่ที่แบบว่าโล่งสวยงามบอกเลยนะคะที่ดินแปลงนี้พิเศษมากๆไม่ต้องถมอีกแล้วเพราะที่ดินทั้งหมดที่อยู่ในโครงการนี้นะคะได้มีการถมไว้นานกว่าประมาณ 30 ปีได้แล้วนะโครงการนี้คือเขาถมไว้เสร็จเรียบร้อยแล้วพร้อมที่จะสร้างหรือว่าจะปลูกสิ่งปลูกสร้างต่างๆคือสามารถเข้ามาทำได้เลยและบอกเลยว่าแปลงนี้ปลูกแล้วก็ดีมากๆนะคะทำเลดีไม่ พิเศษอีกอันหนึ่งคือที่ดินแปลงนี้นะคะติดถนน3ด้านเลยด้านหน้านะคะติดถนนโครงการน่าจะกว้างประมาณ 8-10 เมตรนะคะและส่วนด้านข้างจะเป็นถนนเหมือนลักษณะเป็นเข้าซอยค่ะถนนซอยก็จะกว้างน่าจะประมาณ 6-8 เมตรและตรงนี้นะคะน้ำไฟเข้าถึงแล้วแล้วที่สำคัญนะคะที่ดินแปลงนี้หรือว่าโครงการนี้นะคะทางอบต.เพิ่งจะมาวางระบบท่อน้ำประปาทั้งโครงการเลยเอาเป็นว่าเดี๋ยวจะพาทุกท่านไปชมที่ดินแปลงนี้ก่อนว่าเป็นแบบไหนใครพร้อมไปชมกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะโอพร้อมจะพาทุกท่านชมที่ดินแปลงที่เราจะขายเรียบร้อยแล้วค่ะณจุดนี้นะคะโอยืนอยู่ที่ถนนคลองเก้าฝั่งตะวันออกนั่นเองค่ะนี่ จุดสังเกตที่เราจะเข้าไปดูที่ดินแปลงนี้นะคะคือสังเกตป้ายนี้นะคะคือซอยสยามแลนด์นะคะนี่ เราจะเข้าซอยนี้เลยค่ะนี่เลย เราจะเข้าจากถนนคลองเก้าไปนะคะเดินเข้าไปได้ประมาณ 30-40 เมตรก็จะเจอที่ดินแปลงที่เราจะขายอยู่ตรงนี้นะคะ ด้านในซอยนี้นะคะจริงๆแล้วมีคนอยู่จำนวนมากค่ะซอยนี้นะคะเราสามารถที่จะขับรถทะลุไปก็จะไปเจอคลองด้านหน้านะคะซึ่งก็สามารถขับรถเลาะคลองได้อีกนะคะ ที่ดินแปลงที่เราจะขายก็มีเพื่อนบ้านอยู่ตรงนี้นะคะที่มีล้อมรั้วอยู่ตรงนี้นะคะ นี่แปลงที่เราจะขายก็อยู่ตรงนี้เลยค่ะตอนนี้นะคะเราได้ตัดต้นไม้ปรับ ตัดต้นไม้เคลียร์พื้นที่ไว้ให้เห็นสภาพดินที่แบบว่าเป็นจริงเนาะว่าเป็นลักษณะแบบไหนที่เราเห็นอยู่ตรงนี้นะคะอันนี้คือถนนสาธารณะที่สามารถเข้าไปถึงที่ดินแปลงไหนได้นะคะ ของเรานะคะแปลงนี้จะมีเนื้อที่ทั้งหมด570ตารางวาหรือ1ไร่1งาน70ตารางวานั่นเองค่ะซึ่งจะมีทั้งหมด2โฉนดด้วยกันนะคะ เราจะมีเสาเขตชัดเจนทุกแปลงนะคะซึ่งมีหมุดอยู่ตรงนี้แล้วค่ะนี่ อันนี้ก็จะเป็นสำหรับ มุมด้านหน้านะคะ นี่เลย เดี๋ยวเราจะไปยืนจากมุมนี้เพื่อจะถ่ายย้อนกลับมาให้ทุกท่านได้เห็นสภาพถนนกันนะคะ ว่าเป็นแบบไหน ตอนนี้นะคะเราก็ได้มายืนอยู่ด้านหน้าตรงกลางที่ดินเลยนะคะ เพื่อให้เห็นบรรยากาศถนนแล้วก็เสาไฟนะคะนี่ด้านหน้าก็จะมีเสาไฟผ่านอยู่แล้วนะคะ ซึ่งน้ำไฟเข้าถึงอยู่แล้วตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นถนนหลักของ9ฝั่งตะวันออกนะคะ ที่มีรถจอดอยู่ตรงนี้เลยค่ะ ที่ดินแปลงที่เราจะขายก็ขับเข้ามานิดเดียวในซอยนะคะ ไม่เปลี่ยวไม่น่ากลัวค่ะ น้ำไฟเข้าถึงแล้วนะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ ก็เกือบเสมอกับถนนเลยนะคะ นี่สามารถที่จะมาปรับปรุงนิดหน่อยก็สร้างบ้านหรือสร้างอาคารได้เลยค่ะ ตรงนี้นะคะมีถนนอีกด้านหนึ่งนี่ เดี๋ยวจะพาทุกท่านไปชมนะคะ มีถนนอยู่3ด้าน ด้านหน้า ด้านข้างฝั่งนี้แล้วก็ตรงนี้นะคะ ไปชมกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มายืนอยู่อีกมุมหนึ่งด้านหน้าของที่ดินแปลงนี้นะคะ นี่คือถนนสาธารณะอีกฝั่งหนึ่งของที่ดินแปลงที่เราจะขายนะคะ นี่อยู่ตรงนี้เลยเห็นไหมคะนี่ก็จะเป็นถนนนะคะ เดี๋ยวเราจะไปยืนจากมุมด้านในให้ทุกท่านได้เห็นภาพบรรยากาศอีกครั้งหนึ่งนะคะติดกันนี้นะให้ดูนิดนึงก็มีเพื่อนบ้านอยู่แล้วนะคะ ล้อมรั้วชัดเจนตรงนี้นะคะนี่ ตอนนี้นะคะเรากำลังจะเดินเข้าไปด้านในที่ดินเลยลักษณะที่ดินก็จะประมาณนี้นะคะ ตรงนี้นะคะบอกเลยว่าทำเลดีมากๆเลยค่ะนี่ อันนี้ก็จะเป็นถนนสาธารณะนะคะ สาธารณะนี่กว้างมากเลยเห็นไหมคะนี่ น่าจะประมาณ8เมตรได้นะไม่ใช่6เมตร ติดกันนี้นะคะ ก็มีเจ้าของแปลงนี้ก็ขายนะคะ1ไร่3,600,000 บาท แต่ของเรานะคะ ทั้งหมด1ไร่1งาน70ตารางวาเราขายแค่2,950,000 บาทเท่านั้นเองค่ะ ตอนนี้นะคะโอก็มายืนอยู่อีกมุมหนึ่งของที่ดินแปลงนี้นะคะ อยู่ด้านในสุดเลย เมื่อกี้เรายืนอยู่ตรงนู้นนะคะ นี่ค่ะ ต้นไม้ที่เราตัดหรือเคลียร์ไว้นะคะ ก็ ยังไม่ได้ขนไปไหนก็เลยอาจจะดูแบบว่ารกนิดนึงนะคะ อันนี้ที่เราเห็นอยู่นี้คือเป็นถนนสาธารณะนะคะ กว้างน่าจะประมาณ8เมตรได้ค่ะ ตรงนี้พูดง่าย ๆนะคะ ที่ดินแปลงนี้จะติดถนนอยู่3ด้านนั่นเอง โดยรวมของที่ดินแปลงนี้นะคะ ก็ประมาณนี้เลยค่ะ ใครที่สนใจก็ลองแวะเข้ามาดูได้แปลงนี้นะคะ บอกเลยว่าทำเลดีที่สุด แถวนี้เลยนะคะ แถมราคาก็ถูกด้วยถูกที่สุดในโครงการนี้เลยนะคะ โดยรวมของที่ดินแปลงนี้ก็ประมาณตามที่โอพาชมไปเลยนะคะ ใครที่สนใจก็ลองแวะเข้ามาดูได้ตรงนี้นะคะ มาไม่ยากค่ะ ห่างจากถนนรังสิตนครนายกเข้ามาเพียง 12 กิโลเมตร ก็จะถึงทางเข้าที่ดินแปลงนี้ และเข้าซอยมาประมาณ 30-40 เมตร ที่ดินแปลงนี้อยู่ซ้ายมือเลยนะคะ หรือจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้เลยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านมากที่รับชมคลิปนี้ คลิปหน้าพบกันใหม่กับที่ดินราคาถูกๆ ตามที่ราคาเจ้าของแจ้งขายมากันเลยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ